สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องบอททอล์กอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ ก่อนการรับชม ฝากติดตามช่องบอททอล์กด้วยนะครับ โดยวันนี้มีบทความของสำนักข่าว วี เอ็น Express ที่ได้โพสต์ไว้ในหัวข้อที่ว่า โรงแรมในเวียดนามหลายแห่ง เทียบเท่ากับโมเตลในไทยเท่านั้น โดยรายละเอียดบทความได้กล่าวว่า ตามสถิติเมื่อเทียบกับ สิบ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จำนวนนักท่องเที่ยว และรายได้จากการท่องเที่ยวใน สิบ ปีของเวียดนามอยู่ในอันดับที่ ห้า ซึ่งเป็นระดับเฉลี่ยรองจากไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย จำนวนนักท่องเที่ยว และรายได้สูงสุดของเวียดนามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งต่ำกว่าประเทศไทยเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยว สิบหก ล้านคน มีรายได้ สามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยต้อนรับผู้มาเยือน สามสิบเก้าจุดเก้า ล้านคน สร้างรายได้กว่า หกหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะเดียวกันปีที่มีนักท่องเที่ยวสูงสุดของเวียดนาม ยังต่ำกว่าปีต่ำสุดของมาเลเซียในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยว ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคน เมื่อเปรียบเทียบการท่องเที่ยวของเวียดนามกับประเทศเพื่อนบ้าน ชาวเวียดนามท่านหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่าการท่องเที่ยวของเวียดนามยังมีจุดอ่อนอยู่มาก แค่เปรียบเทียบกับบางประเทศในภูมิภาคเช่น จีน ไต้หวัน ไทย หรือมาเลเซีย เราได้เห็นมาเป็นเวลายาวนานว่าระยะทางไม่ใช่อุปสรรคเดียวของการท่องเที่ยว แต่สถานที่ท่องเที่ยวในเวียดนามส่วนใหญ่ยังอ่อนแอ และขาดปัจจัยพื้นฐานที่สุด นั่นคือห้องน้ำสาธารณะและถังขยะ ตัวอย่างเช่นในฟูกัวเป็นที่รู้จักกันในชื่อเกาะไข่มุกสวรรค์ แต่ตลาดกลางคืน หรือรอบๆใจกลางเมือง กลับไม่เห็นถังขยะแม้แต่ใบเดียว ชาวบ้านและนักท่องเที่ยว มักทิ้งขยะบนถนนอย่างไม่ระมัดระวัง แม้แต่พื้นที่ศาลเจ้าดิงเกา ก็เต็มไปด้วยขยะ สำหรับตัวเองยังไม่กล้าลงไปล้างเท้าเลย นับประสาอะไรกับการเล่นน้ำทะเล ค่าเดินทางที่นี่แพงกว่าไซง่อนด้วยซ้ำ ตั้งแต่การบริการ อาหาร โรงแรม ไปจนถึงแท็กซี่ คนไปมาแค่ครั้งเดียว ก็ไม่อยากกลับมาอีก กล่าวด้วยว่าค่าเดินทางในประเทศเวียดนามแพงกว่าไปไทย ในขณะที่ จี ดี พี ต่อหัว และมาตรฐานการครองชีพของเวียดนามยังต่ำกว่า โดยปกติแล้ว ทัวร์ฮานอย ฮาลอง นิงบิง จากโฮจิมินห์ซิตี้ ในเวลา สี่ วัน สาม คืน มีราคาเกือบ เจ็ด ล้านดอง ในค่าใช้จ่ายที่เท่ากัน สามารถไปเที่ยวไทยได้ ห้า วัน สี่ คืนด้วยซ้ำ นอกจากนี้โครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวในประเทศของเราก็แย่เช่นกัน ผมเคยไปพักที่โรงแรมในย่านเมืองเก่าของฮานอย เมื่อปีที่แล้ว แต่ผมรู้สึกกลัว ห้องพักโทรม ไฟไม่สว่าง ห้องน้ำสกปรก อาหารเช้าก็น้อยต่างจากไทยมาก ในเวียดนามที่เรียกว่าโรงแรม สองถึงสาม ดาว สำหรับในประเทศไทย มันเป็นแค่โมเตลเท่านั้น ส่วนราคาห้องพักที่ผมเช็คในเว็บไซต์จองคือ คืนละหนึ่งล้านดอง ซึ่งราคาไม่เหมาะสมกับคุณภาพเลย ส่วนชาวเวียดนามอีกคนมาให้ความเห็นเกี่ยวกับวิธีการท่องเที่ยวในเวียดนามกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ว่าวิธีการท่องเที่ยวในเวียดนามนั้นแตกต่างอย่างมากจากจุดหมายปลายทางอื่นๆในโลกข้อแตกต่างประการแรกคือสนามบินเตินเซินเยิร์ดนั้นไม่ได้มีราคาแพงไปกว่าสนามบินในเมลเบิร์นซิดนีย์ชางงีหรือโตเกียวแต่ประเด็นที่นักท่องเที่ยวกังวลมากที่สุดสำหรับที่นี่คือการคมนาคมสิ่งอำนวยความสะดวกและสุขอนามัยปัจจัยต่างๆยังมีจำกัดและจำเป็นต้องปรับปรุง วิธีคิดในการทำการท่องเที่ยวของเวียดนามยังมีจุดอ่อนอีกมากสินค้าการท่องเที่ยวในประเทศก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกเบื่อผู้นำท้องถิ่นมักเลือกที่จะสร้างวัดและเจดีย์แทนที่จะใช้ประโยชน์จากภูมิภาคเพื่อสร้างลักษณะเฉพาะของตนเองเราต้องเข้าใจและส่งเสริมข้อดีของท้องถิ่นแทนการลอกแบบจากที่อื่น การเข้าใจความชอบของนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาการท่องเที่ยวเช่นกันฮอยอันดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าดานังเพราะพวกเขารู้วิธีมอบประสบการณ์ชีวิตยามค่ำคืนการเต้นรำและดนตรีดังนั้นแต่ละท้องถิ่นจึงต้องสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากขึ้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ครับจากบทความดังกล่าวเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันครับว่ามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง โดยเรามาเริ่มกันที่คนแรกที่กล่าวว่าผมเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยโรงแรมห้าดาวในกรุงเทพอาจเท่ากับโรงแรมสี่ดาวของเวียดนามเท่านั้น จากนั้นมีคนมาตอบกลับว่าคุณควรเปรียบเทียบโรงแรมห้าดาวที่มีอายุเท่ากันมันถึงจะสมเหตุสมผลกว่าเนื่องจากประเทศไทยนำหน้าเวียดนามไปสามสิบปีดังนั้นทุกสิ่งที่คุณเห็นในประเทศของพวกเขาโดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพนั้นดูเก่ากว่าของเราเพราะทุกสิ่งที่เรามีนั้นใหม่กว่าเนื่องจากเพิ่งถูกพัฒนาขึ้นมาทีหลัง คอมเมนต์ต่อมาครับประเทศไทยไม่มีอะไรเลยทิวทัศน์ก็น่าเบื่ออาหารก็แย่การท่องเที่ยวของเวียดนามมีศักยภาพที่เหนือกว่าประเทศไทยแต่กรอบความคิดของการท่องเที่ยวและการจัดการท่องเที่ยวไม่ดีทำให้เกิดความสับสนและก่อให้เกิดประสบการณ์ที่ไม่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวแต่ทัศนียภาพของเราดีกว่าไทย จากนั้นมีคนมาตอบกลับว่าคุณอาจจะพูดถูกความสวยงามทางธรรมชาติเราอาจจะดีกว่าแต่ข้อเสียคือเรื่องของคนคนไทยสุภาพอ่อนโยนเป็นมิตรและเป็นมืออาชีพวิธีคิดในการทำการท่องเที่ยวของเขาดีกว่าเราไปสามสิบปี ส่วนคนต่อมากล่าวว่ามันเป็นความจริงที่คุณภาพการบริการของโรงแรมในประเทศของเราโดยเฉพาะในภาคเหนือนั้นแย่มากเมื่อเดือนมีนาคมที่แล้วเราได้พักที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านบาดินสแควร์ในราคา หนึ่งจุดสอง ล้านดองต่อวันสัมภาระเราก็ต้องยกกันเองการต้มน้ำเป็นของราคาถูกและสกปรกส่วนโรงแรมอีกแห่งในไทยบิลค่าเช่าสองห้องเป็นเวลาห้าวันคือสิบล้านดองแต่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสระว่ายน้ำก็เหมือนถังเก็บน้ำฝนที่บ้านที่ไม่ได้เปิดมาหลายปีกลอนประตูห้องน้ำก็ไม่สามารถใช้งานได้ คอมเมนต์ต่อมาครับประสบการณ์ในประเทศไทยของผมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือราคาถูกถูกสุขลักษณะไม่มีการโกงไม่มีการลอกเลียนสถาปัตยกรรมในยุโรปและอเมริกา ในขณะที่คนต่อมากล่าวว่าของกินก็หายาก น้ำตาลไม่อร่อยเท่าของเวียดนาม อาหารไทยอร่อย พอๆกับเวียดนาม แต่เมื่อเทียบกับโรงแรมแล้ว ถ้าคุณมีเงินก็ไปเที่ยวเวียดนาม แต่ถ้าคุณจนก็ไปเที่ยวประเทศไทย จากนั้นก็มีคนมาตอบกลับมากมาย อย่างเช่นคนแรกกล่าวว่า งั้นช่วยมอบเวียดนามให้กับคนรวยอย่างคุณ ส่วนคนจนอย่างเราจะไปเที่ยวเล่นเมืองไทยให้สบายใจ ส่วนอีกคนมากล่าวเสริมว่าผู้ที่ไม่ค่อยได้เดินทาง กินอาหารที่บ้านรสชาติเดียวตลอดทั้งปี และมีประสบการณ์น้อยเกี่ยวกับวัฒนธรรมการทำอาหารที่แตกต่างกัน มักสรุปว่าอาหารบ้านนั้นดีกว่า ในขณะคนต่อมาตอบกลับแบบประชดประชันว่าเวียดนามนั้นน่าสนใจมากที่นักท่องเที่ยวมักจะไปครั้งเดียว และไม่กลับมาอีก และประเทศไทยก็แย่ในเรื่องความยากจน ดังนั้น สิบ คนที่ไปเที่ยวไทย มี เก้า คนที่กลับไปเที่ยวซ้ำอีกบ่อยๆคอมเมนต์ต่อมาครับ ต้องยอมรับว่าการท่องเที่ยวของเวียดนามมีราคาแพงมาก ส่วนคนต่อมากล่าวว่าเวียดนามโดยรวมยังไม่ดีพอ พื้นที่มีขนาดใหญ่ สิ่งอำนวยความสะดวก ไม่เพียงพอส่วนด้านการบริการยังตามหลังไทยอยู่มาก ในขณะที่คนต่อมากล่าวว่าโรงแรมในเวียดนามยังคงมีมาตรฐานมากกว่าหลายๆประเทศ รวมถึงประเทศที่พัฒนาแล้ว มีเพียงโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งที่แย่ ในแง่ของสถานที่ท่องเที่ยว เวียดนามยังคงเป็นประเทศที่ดีที่สุด แม้หน่วยงานที่ดูแลจะไม่เป็นมืออาชีพก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาครับ โรงแรมในเวียดนาม เปรียบได้แค่เกสต์เฮาส์ของไทย แต่ราคาราวกับคฤหาสน์ของไทย ส่วนคนต่อมาได้มาตั้งคำถามว่า คุณพักโรงแรมในเวียดนามกี่ดาว ที่คุณบอกว่าโรงแรมในเวียดนามหลายแห่งไม่ดีเท่าโมเตลในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ภูมิประเทศของเวียดนามสวยงาม แต่มาตรฐานการจัดการและการดำเนินงานไม่ดีเท่าประเทศอื่น ในขณะที่คนต่อมากล่าวว่าเพื่อนคนไทยที่ทำงานในการท่องเที่ยวดานัง บอกฉันว่าในเวียดนามมีเพียงดานังเท่านั้นที่สามารถอยู่ในรายชื่อเพื่อแข่งขันกับประเทศไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ต้องพูดตามความเป็นจริงว่าประเทศไทยทำการท่องเที่ยวได้ดีเกินไป ฉันไปตลาดเพื่อกินดื่ม และซื้อของโดยไม่ต้องกลัวสถานการณ์การโกงราคาเหมือนในเวียดนาม หากต้องการไปชมวิวธรรมชาติและพักผ่อนควรไปที่เชียงใหม่ หรือภูเก็ต ส่วนถ้าต้องการช้อปปิ้งก็ไปที่กรุงเทพหรือพัทยา ส่วนคนต่อมากล่าวว่า เอาจริงๆของไทย ไม่มีอะไรดีไปกว่าเวียดนามเลย โรงแรมก็ธรรมดา ทิวทัศน์แย่กว่าเวียดนามมาก ฉันเห็นโรงแรมเวียดนามหลายแห่งสวยงาม และหรูหรามาก คอมเมนต์ต่อมาครับ แทนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ พวกคุณแต่ละคน คุณควรมีวิธีของคุณเองในการทำให้เวียดนาม มีความสวยงามและสะอาด ส่วนคนต่อมากล่าวว่า ในเวียดนามดีกว่าไทยหลายเท่า ราคาก็ถูกกว่า ในขณะที่คนต่อมาได้มากล่าวไว้ค่อนข้างยาวว่า ผมเห็นด้วยเสมอกับแนวคิดที่ว่าความคิดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในเวียดนามยังค่อนข้างแย่และไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น และคุณบอกว่าโรงแรมในเวียดนามด้อยกว่าประเทศอื่นๆ อย่างที่คุณกล่าวมา ฉันไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ในเวียดนามมีผู้คนจำนวนมากที่เดินทางเพียงแค่มองหาโรงแรมราคาถูก แต่โรงแรมราคาถูกกลับมีสีสัน เพราะส่วนใหญ่เป็นบ้านส่วนตัวที่เปลี่ยนเป็นโรงแรม จึงมีโรงแรมที่มีคุณภาพต่ำก็ไม่แปลก ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฉันยังไปสหรัฐอเมริกาเพื่อท่องเที่ยว และพักในโรงแรมต่างๆมากมาย ทั้งดีและไม่ดี คอมเมนต์ต่อมาครับ มันเป็นเรื่องที่ยุติธรรมที่จะบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวของเวียดนาม ไม่สามารถเทียบได้กับของไทย เพราะหลังจากหลายทศวรรษของการท่องเที่ยว เรากำลังทำได้ดีขึ้น ดีขึ้นและค่อยๆเข้าใกล้มาตรฐานทั่วไป อย่างไรก็ตาม ผมมีความรู้สึกว่าพวกคุณบางคนพยายามพูดเกินจริง ถึงความแตกต่าง ถึงกับดูถูกตัวเอง ความคิดที่ว่าบ้านคนอื่นดีเสมอ แต่บ้านตัวเองแย่หมด จากนั้นก็มีคนตอบกลับว่าคำวิจารณ์ที่ได้ยินบ่อยที่สุดของผมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเวียดนาม คือการขูดรีดนักท่องเที่ยว และปัญหาขยะ แต่ในแง่ของโรงแรม ผมให้คะแนนตัวเองว่ามีโรงแรมสวยๆมากมาย บริการดีหลายๆแห่ง ส่วนเรื่องความสวยงามของทิวทัศน์ ผมยังชอบเวียดนามมากกว่า ในขณะที่คนต่อมากล่าวว่าผู้บริหารการท่องเที่ยวและเจ้าของธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้องเช่น อาหาร ที่พัก สถานที่ท่องเที่ยว และความบันเทิง เราควรไตร่ตรองและดึงบทเรียนเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวในประเทศ แค่มองประเทศไทยและเรียนรู้ ทำไมหน่วยงานกำกับดูแลและธุรกิจไทยถึงไปได้ดี ตั้งแต่ทัศนคติไปจนถึงคุณภาพและราคา รวมถึงสิ่งแวดล้อม ก็ล้วนทำออกมาได้ดี คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งที่ง่ายที่สุด ถูกที่สุด และจำเป็นที่สุดคือห้องน้ำ และถังขยะ แต่ก็ยังหาแทบไม่เจอ หวังว่าทางการจะมีแผนแก้ไขโดยด่วน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คอมเมนต์นี้นะครับ ที่เขาได้มากล่าวว่าสิ่งที่ประเทศไทยทำได้ดีกว่าเวียดนาม มีอยู่สองอย่างที่ผมเห็นชัดเจนตอนนี้ คือ หนึ่ง ตั๋วเครื่องบินไปไทยราคาถูก ถูกกว่าบินในประเทศเวียดนามด้วยซ้ำ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนเวียดนามถึงมาไทยเยอะ สอง ขยะมีไม่มากเท่าเวียดนาม ทัศนคติการบริการที่ดีกว่า เราหวังว่าชาวเวียดนาม นักธุรกิจ และประชาชนทุกคนร่วมกัน เปลี่ยนนิสัยในการสร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับเวียดนาม ดังนั้นผมจึงอยากปกป้องประเทศของผม เวียดนามมีภูมิประเทศที่สวยงาม พื้นที่เล็กๆ แต่มีภูมิประเทศที่หลากหลาย ชายหาดที่ติดอันดับโลก ถ้ำ เนินเขา และที่สำคัญกว่านั้น เวียดนามมีลักษณะพิเศษ และเป็นวีรบุรุษ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เรามีอาหารอร่อย ทิวทัศน์ สวยงาม โครงสร้างพื้นฐานใหม่ บริการขนส่งเพื่อเดินทางระหว่างจังหวัดมีความสะดวกมาก เมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครับ สุดท้ายนี้ หากท่านมีความคิดเห็นอย่างไร หรือต้องการแนะนำช่องบอททอล์กสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ซึ่งความคิดเห็นทั้งหมดนี้ใช้การแปลภาษาด้วยระบบอัตโนมัติ หากมีข้อผิดพลาดจากการแปล ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ